โยโยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันมาพบกับผมในเอซ่าเกมเมอร์นะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ cast เกมมานานแล้วพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะพามาลุย dungeon นะครับ ก็คือโหมดโหดนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นโหมดพิเศษนะครับสำหรับคนที่มีลีก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ซีจักรพรรดิหรือ Seven Knights แนะนำด้วยนะครับว่าจะให้ผมเรียกตัวไหนนะครับ แต่ถ้าไม่มีผมจะเรียกเองก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกตัวอะไร โอเคนะครับ ทีม dungeon ต่อไปนะครับ ที่เราจะไปลุยกันนะครับ สำหรับคนที่มีลิน 40 ก็เอาไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์อย่างมากใน dungeon นะครับ โอเค เข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนทีมครับให้กลายเป็นทีมแบบนี้นะครับ ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่า dungeon นี้ผมผ่านได้เพียงแค่ 2 dungeon เท่านั้นโหมดโหด นอกนั้นผมไม่ผ่านนะครับ ก็ขอแค่นี้ แล้วก็ตัวลดเกาะไปครับ และตัวสุดท้ายที่จะต้องเอาไปนะครับ นั่นก็คือตัวอาริเซียนั่นเองนะครับอาริเซียชื่อมัน เอลิเซีย เอาจริงดินะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีเซตนี้แหละในการผ่านนะครับสำหรับนะครับ คุณก็ไม่ต้องเอาอะไรไปมากนะครับ ถ้ามีตัวอะไรวะ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเป็นเลเวล 6 นี่ มันจะดีมากๆครับ เพราะว่ามันจะมี skill ลดเลือดให้ทำเลือดเหลือ 10,000 เหมือนกับรีได้นะครับ โอเคนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เริ่มเลือกมานะครับ ลด skill รีก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ทำให้เป็นเสียเวลานะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ skill นี้ไปครับ อย่าเพิ่ง โอเคครับ ใส่ skill นี้ไปครับ เพราะว่า skill นี้มันช่วยลดอัตราการโต้ตอบ 60% และเพิ่มความเสียหาย 60% ให้แก่ศัตรูอีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ใส่ skill นี้ของลีนไปครับ ปล่อยไปครับ ฟุบครับ เพราะว่า skill ลีนสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% ตามเลือด Max XP นะครับ สร้างความเสียหาย100แต่สร้างความเสียหายน้อยก็ไม่เป็นไรครับ skill นะครับก็ต่อเนื่องเลยนะครับว่าจะใส่ skill อะไรนะครับ ต่อไปครับใส่ skill นี้ไปเพื่อลด cooldown skill รีนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อยไปครับ โอ้ my lord ต่อไปครับลด cooldown ครับ แล้ว fix damage 3,000 นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ต่อครับ อันนี้จะปล่อยไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ skill อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ถ้าลินผมออกโจมตี critical ก็มีสิทธิ์จบไวนะครับ ออกหน่อยลิน จะใจร้ายอะไร skill นี้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา โอเคครับ อีกแค่ดอกหนึ่งครับ โอเคครับ wave ต่อไปครับ ลด cooldown นะครับ แล้วก็ skill นี้ต่อนะครับ skill นี้สร้างความเสียหายแล้วทำเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นตาม XP เหมือนกันครับ เหมือนกับ skill บอลลินเลยนะครับ skill ulti ของ ยูรี่นะครับ skill awake นะครับ แล้วก็ต่อยลุกไปครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ skill นี้ไปเลยนะครับ fix damage อีก นะครับ แล้ว cooldown ไปอีกด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใส่ skill บนของลินนะครับ โอเคครับ skill ล่างเลยครับ skill ล่างต่อนะครับ ปัวนะครับ แล้วก็ skill คาม่าต่อครับ เปิดเสียงหน่อยก่อนไม่เฟี้ยว โอเคนะครับ skill นี้เลยนะครับ มันจะไปต่อยที่ เลือดเยอะที่สุดปะหรือว่าไอตัวที่มี damage แรงที่สุด ก็ไม่เป็นไรครับ เร่ง turn 3 turn เหมือนกันนะครับ skill นี้ครับ skill นี้น่าจะปิดฉากนะครับ ไม่ปิดฉากอ่ะ โอเคเก็บไปครับ โอ้ชนะมาครับ ก็เกือบเหมือนกัน นะครับ โอ้ได้ของ โอเคครับ ก็เป็นผ่านที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่มีลินนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ครับ เพราะว่า skill ตัวนี้สามารถทำให้เลือดเหลือ1และเร่ง turn 2 turn ได้นะครับ และมันจะ buff อมตะให้ตัวเอง3 turn เหมือนกับลีนะครับ แต่ไม่ได้มีมาก พอที่จะเป็นเหมือนลีเลยนะครับ เพราะว่าเอา2ตัวนี้ไปรวมได้ครับทำให้ต่อยให้เลือดเหลือ1ครับ แล้วก็ตีได้สบายนะครับ skill ulti ของskill awake ของลีนั่นก็คือแยกร่างนะครับ เมื่อทีมเราตายนะครับ เราก็แยกร่างมาได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ก็แสดงว่าเราจะมีทั้งหมดต่อยเลือดเหลือ1 3ตัวนะครับ ก็ไปถึงสามารถไป wave สุดท้ายได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ พยายามเอาตัวที่ทำ damage ไปนะครับอย่างเช่นลินนะครับ ใส่ของประมาณนี้นะครับ ผมใส่กอโคตรกากเลย แล้วก็ตัวกันสถานะนะครับ ไม่เอาไปก็ได้นะครับ ถ้าจะเล่นต่อยเลือดเหลือหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอลุ้นแป๊บ ดูดีดิ ปั๊บ หน้าปกนี่ผมขี้เกียจทำนะครับ ไม่ต้อง รู้นะว่าทำไมไม่ทำหน้าปกวะอะไรประมาณนี้ก็ขี้เกียจนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่อยากทำ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ